ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้า1เคสนะ ตัวนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลตัวเครื่อง 2.2 common rail ตัว 140 แรงม้านะฮะ เบื้องต้นคันนี้นะเอามาให้ตรวจเช็คเก็บงานก็คือ1นะมีอาการหัวฉีดรั่ว 2 ก็คือเก็บงานช่วงล่างแล้วก็ถ่ายของเหลวนะฮะถ่ายของเหลว หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ เก็บงานได้พร้อมใช้แล้วก็เปลี่ยนชุดสายพาน timing นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเคสนี้ จะทำอะไรกันบ้างนะ ทดสอบวิ่ง test ก่อนแก้ไข ช่วงล่างนะฮะ ฝืนๆตึงๆนะ อันนี้พวงมาลัยรู้สึกว่าจะ ดึงลงทางซ้ายนะครับ แล้วก็เอียงขวา แล้วก็มีเสียงเคก มีเสียงรั่วหัวฉีดนะ มาติดเครื่องดูนะแหวนรองหัวฉีดรั่วนะเอาติดเครื่อง เบิ้ล อันนี้ก็เป็นคราบตะกันเลยนะสับเครื่องเลย เป็นคราบตะกันแข็งเลยใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนชุดสายพาน timing หัวฉีดแก้เสร็จแล้วนะต่อไปก็มาเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ ดูสายพาน timing สายพานยังไม่เคยเปลี่ยนนะ ปั๊มน้ำก็เริ่มมีตารั่วแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุดนะ หลังจากเปลี่ยนสายพาน timing นะเราก็จะทำการ test ดูนะว่าสายพานดันออกมาไหมนะอันนี้สายพานไม่ดันนะปกตินะครับ เปลี่ยนสายพานเสร็จเรียบร้อยหัวฉีดแก้แล้ว ติดเครื่องดูนะ เบิ้ล โอเค เรียบร้อยนะก็เหลือเก็บงานช่วงล่างนะ เดี๋ยวต่อไปลุยงานช่วงล่าง ดูนะ ดูช่วงล่างดูล้อสะบัดเลย ช่วงล่างหลวมนะ เดี๋ยวไล่ล้อเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะถ้าลูกหมากลูกปืนล้อแตกด้วย ลูกปืนล้อมีเสียงดังห้องหมุนได้ข้างไหน น่าจะเป็นข้างนู้น ขยับดูเนี่ยบูทปีกนกก็ไปแล้ว ลูกหมากหลวม อันนี้ด้านหน้านะ หมุน ลูกปืนล้อแตกนะ ข้างซ้าย บูทหูแหนบหลังนะเนี่ยสีละแตก ช่วงล่างก็จะเลาะประมาณนี้นะถอดออกหมดนะครับดูหลวมหมดแล้ว
ดูนี่ดิ ดูดิ
จะหลุดแล้วนะ
สองข้างเลยอ่ะ ดูดิ
เลาะออกหมดนะ ด้านหน้า อะไรนะช่วงล่างที่จะเปลี่ยนนะจะมี ลูกหมากคันส่งกลางแขนลูกหมากนะซ้ายขวาปีกนกบนปีกนกล่างนะลูกหมากบูทปีกนกบนบูทปีกนกล่างลูกปืนล้อบูทหูแหนบผ้าเบรกหลังนะ ช่วงล่างนะอัดเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้กำลังใส่แหนบ เปลี่ยนบูทนะ ก็ด้านหน้าก็ ลูกมงลูกหมากใส่เรียบร้อยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อ มันจะมีบูทหูโช้คด้วยนะ เสร็จช่วงล่างนะก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ นี่กองอันนี้ลูกค้าตัวรถจะเป็นตัว140นะลูกค้าใส่ตัว150มานะเป็นกองสั้นอันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ตรงรุ่นนะ เปลี่ยนกองลูกหน้าลูกหลังนะ2ลูกนะ ไล่ จัด ปรับทรงนะตั้ง ปรับระดับความสูงด้านหน้านะให้เท่ากันนะแล้วเดี๋ยวก็จะตั้งศูนย์ ทดสอบวิ่งเทสหลังแก้ไขนะ นี่รถก็พวงมาลัยตรงเลย เก็บงานช่วงลงช่วงล่างนิ่งๆนะ จากพวงมาลัยดึงนะตอนนี้ตรงละ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เคสนี้ลูกค้าแจ้งอาการเบื้องต้นก็คือให้ตรวจเช็คนะมีเสียงดังในเครื่องคือหัวฉีดรั่ว ก็เช็คเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ แล้วก็ดูช่วงล่างหลวมนะ นี่ก็ที่ทำไปทั้งหมดก็คือจะมี แกะหัวฉีดออกมาทำความสะอาดใหม่เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดถึงสูบที่1นะเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะทั้งชุดลูกรอกตัวตั้งตัวตามปั๊มน้ำทั้งเซตนะแล้วก็ถ่ายของเหลวคือน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นนะ ระบบน้ำมันก็คือเหมือนเดิมนะกองลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนนะ ช่วงล่างเปลี่ยนเลาะใหม่ทั้งหมดนะด้านล่างลูกมงลูกหมากบูทเบิร์ดนะแล้วก็รวมทั้งบูทหูแหนบ หลังจากเปลี่ยนบูทหูแหนบนะดูท้ายคันนี้ก็เหมือนกัน ดูท้ายจะโด่งขึ้นมาเลยจากตอนแรกเตี้ยๆนะ ไอ้ท้ายโด่งขึ้นมาเลย พร้อมกับอันนี้ก็จะมีลูกปืนล้อหน้าด้วยนะซ้ายขวาลูกปืนล้อหน้าดัง จัดทรงใหม่ตั้งศูนย์นะ เคสนี้ก็จะ จบอยู่ที่ 47,000 นะคันนี้ 47,000จบอยู่ที่ 47,000ราคานะนี่ก็จบสวยๆไปเลยนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ